โรเบิร์ตก็มาเมืองไทยแล้ว Come to Thailand แล้ว อันนี้ยังลูซี่บ่ทันมาเมืองไทย ลูซี่ยังบ่ทันได้ come back ท่าน come back มาเที่ยวเมืองไทยเด้อลูซี่ เที่ยวเมืองไทย Visit Thailand เด้อลูซี่ คันมักเมืองไทยมาเที่ยวเมืองไทยเด้อพี่น้อง ลูซี่เอ้ย Do you like Thailand บ่ ผู้ใดมาเมืองไทยบ่อยากอันนั่นเด้พี่น้องเมืองไทยมีหม่องเที่ยวหลาย คนไทยใจดี คนไทยใจดี Welcome to Thailand เมืองไทยสิพาไปขอนแก่นแก้มเป็นแล่น Happy New Year ลูซี่ Happy Happy New Year อยากผ่าน 4,000 ชั่วโมงบ่ทันผ่านอยู่พี่น้องเลยผ่าน 4,000 ชั่วโมงก็บ่ทันผ่านอยู่ก็เลยบ่ได้แจกผ้าห่มจนว่าหนาวสิเบิดแล้วหั่นเบิ่งเด้อปีนี้สิผ่านบ่นี่ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วเด้บัดนี้ปีที่สองแล้วสิผ่านบ่ปีที่แรกผ่านไปก็บ่ผ่านปีที่สองสิผ่านบ่นี่ช่องเดียวสองช่องสิผ่านบ่คันผ่านพี่น้องก็สิได้ผ้าห่มนำเดี๋ยวมื้อใหม่สิไปเอาผ้าห่มมาไว้ห้องจะไปเอาผ้าห่มมาไว้ห้องก่อน10 ผืนพี่น้องผ้าห่ม10 ผืนเดี๋ยวผ้าห่มมาไว้ห้อง10 ผืนก่อนลูซี่ลูซี่ ปวดขาเด้พี่น้องเอ้ยนั่นก็สิเศร้าเนาะผู้ขานี่เนาะย่างไปไสก็ลำบากไปเที่ยวไสก็บ่ได้ปีใหม่อยู่แต่เรือนไปหาพี่หาน้องก็บ่ไปขอบขาบ่ดีเลยบ่ไปไปอุดรก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปถ่ายเคิบดอกขาบ่ดีย่างบ่ได้ลูกสิชวนไปหันไปนี่ก็บ่ไปดอกแม่ขาบ่ดีบ่ได้เที่ยวนำเขาเป็นโรคหัวเข่าเสื่อมพี่น้องเลยย่างถ่ายคลิปก็บ่ได้นำเขาย่างไปแน่ก็ขาบวมกันสิอันนั้นก็ขับรถบ่เป็นขี่เป็นอยู่ครับรถบ่เป็นสิอาศัยลูกลูกก็มีแต่เมาย่านลูกพาไปมาเรียกเกนั่งนี่เจ้าของบ่ไว้ใจเพราะว่าลูกขี้เมาแม่ก็เลยบ่ขี่รถนำได้มื้อสิมาก็หารถมายากยากจ้างเขาจ้างมอเตอร์ไซค์เขามาส่งยากลำบากพี่น้องไปไสก็ได้คันเจ้าของบ่มีรถก็ยากยากสมัยเด้อสาววึงเป็นจั่งใดน้อสาววึงได้กลับลาวบ่น้อได้กลับประเทศเจ้าของบ่น้อได้มาฉลองปีใหม่บ่น้อโชคดีมีชัยเด้อปีใหม่ ปีใหม่ประเดี๋ยวก็ขาบ่ดีย่างกระจุกกระจักอยู่นี่เนาะของปีใหม่อะปีนี้เป็นปีมหามงคลเลขคู่ปีนี้ปีนี้เลขคู่สวัสดีทุกคนเด้อจ้าผู้ใดอยากซื้อของนั่น affiliate ก็ไปซื้ออยู่อันนั้นเด้อลักกี้ลักกี้เด้อ